คุณลุงคุณป้าดู เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับลูก เดี๋ยวกิ๊บจะมาทำแกงเขียวหวานเนื้อค่ะ นี่กิ๊บใส่กะทิแล้วจ้ะ แล้วก็เนี่ยค่ะกะทิร้อนแล้วค่ะ แล้วก็จะ ทำให้กะทิแตกมันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับเราบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้กิฟกับน้องบิเดียก็จะชวนทุกคนมาทำนี้ค่ะ ลาบหมูค่ะ นี่กิฟเอาไป นี่มาแล้วจ้ะทำสุกมาแล้วค่ะ นี่แล้วก็เดี๋ยวก็จะปรุงนี่แหละค่ะ ก็จะมีพวกมะนาว หอมแดงพริกอะค่ะ แล้วก็ใบสะระแหน่นะคะ แล้วก็จะมีนี่แหละค่ะ เครื่องปรุงพริกข้าวคั่วนะคะ น้ำปลา ส่วนอันนี้จะเป็นไอ้เนี่ยค่ะ อันนี้เป็น ไอ้ผักน้องบิเดียจากผัดผักใส่หมูสับค่ะ บรอกโคลีใส่หมูสับจ้ะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้เป็นแกงเขียวหวานเนื้อค่ะ ที่กิฟทำเสร็จแล้วจ้ะ เพราะว่าโรเบิร์ตเพิ่งเลิกงานมาค่ะ <laughs> ก็รีบทำเลยจ้ะ เดี๋ยวกิฟก็จะมาทำลาบหมูค่ะฮะบิเดีย เรามาทำลาบหมูให้คุณลุงคุณป้าดู เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับลูกเอ๊ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวทำ โอ้ย <laughs> โอ้ยเดี๋ยว เย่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 เดี๋ยวทำลาบหมูก่อนค่ะ
Oh, die kap.
<laughs> มาค่ะมาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน วันนี้มีลาบหมูจ้ะ เยอะลาบหมูแล้วก็แกงเขียวหวานเนื้อจ้ะอ่ะ เอาอ้ำก่อนอ้ำ
Au, kijk eens, gehakt.
บิเดียอยากกินข้าวเอง Ze wil zelf bakken, schat. Je mag eten.
Oh.
Laat ze maar. ปล่อยให้กินเองเลยจ้ะ
Oké.
<laughs> ฮะเอาลาบหมูไหมบิเดีย โอ้เก่งมากเลยอ่ะนี่นี่
Ziet er lekker uit.
อย่า
Hm.
โรเบิร์ตเพิ่งเลิกงานค่ะ Was vandaag, eh, vandaag was eh, bezig?
Lang.
Lange dag. เอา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 
Lange dag, honger.
อันนี้นี่ไงหมอมาเอาให้
Deze pe- peper scherp?
ปอส นี่
Oké.
บีเดียอยากจกข้าวเหนียวเองอ่ะจกเอา
Wil je die ook proberen?
Een beetje scherp van de uh, uh, curry uh, paste.
Mhm. Ik ben benieuwd.
พริกแกงเผ็ดจ้ะอันเนี้ยยี่ห้อนี้ค่ะ เตือนโรเบิร์ตก่อน อืม จกเอาเลยลูก
Mm.
<laughs> นึ่งข้าวเหนียวมาให้บิเดียจ้ะ กินไหมลาบหมูอ่ะ
Mhm.
เอานี่ใส่บรอกโคลีด้วยอ่ะ จับเอาเลยนี่ Ja, broccoli ook. Lekker. Goed zo. Zie je, ze pakt broccoli zo. <laughs> Lekker? Smaakt goed, hè?
Heerlijk.
อะไรลูกเอาน้ำเหรอคะ
Lekker scherp ook.
อืม
Hik.
Ja ไอพริกแกงเผ็ดมากเลยค่ะ กิ๊บไม่ได้ใส่พริกเลยจ้ะ ใส่แต่พริกแกง มาเลยกะ
Heel lekker. Heel veel smaak.
อืม แต่อร่อย อืม <laughs> โรเบิร์ต เริ่มฮิกกันแล้ว อ่ะ เอาข้าวเหนียวไปดูอ่ะ อ้ามกันเร็วพุชเชอร์ เดี๋ยวจะซื้อกระติบข้าวเหนียวให้น้องบิเดียละ
Lekker, Bidia?
Moet voor บิเดีย kopen deze ไม่มีขายจากของ เด็ก
Ze heeft alleen.
อืม ลาบหมูแซ่บจ้ะ แล้วก็อยู่ปะป๊าพูดเวียดนะ เบจ๊ะ
Mhm.
แบบ Rustig kauwen. เคี้ยวช้าๆ
Ja, ik heb trek.
โรเบิร์ตเพิ่งเลิกงานมาจะหิวข้าวเหรอฮะ หิวข้าวหนักเอาไปเดียวเอาเอาบรอกโคลีด้วยลูกอ่ะ
Mm.
ไปเดียวอ่ะบรอกโคลี ย่า
Bidia curry? Kan niet.
เธอแคบ กินไม่ได้หรอกจ้ะ เอากินลาบไหมไปเดียวอ่ะเอาลาบไหม เอ็มเบจะเดส ลาบหมู
Bidia ลาบหมู
<laughs> ในชวนคุณลุงคุณป้ามากินลาบหมูค่ะ
ลูกสาวมาคลู
ลูกสาว <laughs> โรเบิร์ตจะพูดว่าลูกสาวลาบหมู ลูกสาว อืม
Mm.
<laughs> อืม โอ้ อืม Lekker. Maar heel scherp, ne? Voor mij ook.
Ja, maar heel lekker.
อืม
En wel scherp wel. Maar lekker.
อื ม โอ้สำหรับกิฟก็เผ็ดจ้ะ
Smaakt een beetje als die uh, verse currypaste.
เดี๋ยวต้องไปซื้อพริกแกงยี่ห้อใหม่ค่ะ เพราะว่ายี่ห้อนี้เผ็ด อันนี้สำหรับคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ For ฝรั่ง is scherp <laughs> For Thai เซล
Nee, maar wel lekker hoor. Ik vind het lekker.
Ja. แต่โรเบิร์ตชอบอร่อยเขาบอก
Mm.
อ่ะลูกอ่ะบรอกโคลีด้วยค่ะ กิฟขออนุญาตใช้มือเลยจ้ะมันถนัดดีจ้ะกับลูก <laughs> เอาไป แล้วก็เอาข้าวใส่ด้วยนี่
Ik proef verse kruiden, lekker.
อืม
Mm. Mmm, Bidia.
อืม
Wordt Bidia ook gehakt?
ป๊าป๊าทำเขาไหมเขาฮักเนี่ย Regen ook vandaag.
Ja, een beetje.
อืม
Beetje.
ข้างนอกก็ฝนตกจ้ะ ตกตอนช่วงนี่แหละค่ะ ช่วงเย็น <laughs> ดี Goed voor in de tuin. ฝนตกดีแล้วจ้ะเนเธอร์แลนด์แห้งแล้ง ฝนไม่ค่อยตกค่ะ น้ำไม่เพียงพอ Te veel droog in Nederland hè?
Ja, nu een beetje regen is goed, hè.
อืมฝนตกดีจ้ะใส่ไอ้ตกใส่สวนเรา
En
โหพี่เดียหิวข้าวเซอร์ heb zo honger.
ja, We hebben allemaal honger. Ik was een beetje laat.
อืม
We zijn ook in de speeltuin geweest? Nam, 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 nam.
Eventje bij de fiets.
Mm.
อืม
Mm. Bij Gerard Douw? Of uh,
Ja, daar.
dichtbij, is goed.
พาบิเดียไปปล่อยจ้ะกิ๊บพาบิเดียไปสวนไอ
Mm.
สวนเด็กเล่นจ้ะ <laughs> ชอบมากเลยค่ะ ทั้งเดินทั้งคลานแล้วกิ๊บก็สบายจ้ะไม่ต้องไม่ต้องตามจับค่ะ เพราะว่าเป็นสวนเนาะปล่อยตามอัธยาศัยเลยค่ะ <laughs> Ongeveer één uur. En zo moet koken. อืม
Leuk toch?
อืม
Ja.
แล้วก็กลับมาเตรียมของทำกับข้าวตอนเย็นจ้ะ <laughs> เลี้ยงลูกวนไปค่ะ Nu zij wil heel veel lopen นะอืมตอนนี้บิเดียเขาเดินเยอะจ้ะเดินไปนะค่ะ สวัสดีคุณลุงคุณป้าค่ะถือ bye bye สวัสดีค่ะทำยังไงลูกอ่ะส่งจูบทำยังไงคะอ่ะจุ๊บอ่ำ <laughs> อ่ำโอ้ยอ่ะอ่ำ
Die eet ook snel, hè? <clears throat>
กินเร็วเหมือนป๊าป๊าเลยเซลล์เด็กป๊าป๊ากินเร็วลูก
Grappig.
กินข้าวเหนียวนะ It's cool sticky rice
Heel goed, hè? Heb ik haar goed geleerd.
กินข้าวเหนียว
Mm.
อืมอ๋อบิเดียหนูไปวางทำไมลูกเอาทิ้งทำไมอืม
Krijgt papa ook een stukje rijst? Bidia?
ให้ป๊าป๊าไหมเอาป๊าป๊าไก่เดสไก่เล็กเหรอให้โรเบิร์ตลอง กินจ้ะ
En curry ook lekker.
Met sticky rice กันโอเค
Mm.
โรเบิร์ตถามว่ากินเข้ากันไหมข้าวเหนียวกับไอ้นี่จ้ะแกงเขียวหวาน เข้ากันหมดแหละ สักชิ้นหน่อย
Smaakt is heel goed.
อืม Lekker.
Zelf gemaakt.
<laughs> คือกรอบโรเบิร์ตถามว่าซื้อทำเองเหรอ ซื้อมาจากพริกแกง เธอเดือองค์เธอโกบอ่ะ
Ah, heerlijk.
ถ้าจะซื้อมาทำเองจ้ะ ยิ่งแพงไปใหญ่เลยค่ะ กว่าจะมาตำกว่าจะมาทำซื้อสำเร็จรูปนี่แหละ
Stukje voor papa? Nee?
ของมันแพงจ้ะ
Ah.
ถ้าเป็นที่บ้านกิ๊บไปเก็บที่สวนมาตำเลยนะ Bij in my house ik kan ook zelf pakken in de tuin en dan zelf maken.
Ah. Ja.
<laughs>
Een beetje rijst nog. Lekker.
Heb jij, oh ja. Heb jij ook rijst? Nee?
Sticky rice nee, dat hoeft niet. อ่ะน้องไปเดี๋ยว
Goh, lekker scherp.
อืม
Mijn tong staat in de brand.
โรเบิร์ตบอกว่าลิ้นไอ้นี่แล้วจ้ะ ลิ้นไหม
Ah, ah, ah. Hoi. Ah. Oeh, oeh, dat stukje.
อืม
Lekker.
อืม
Hm?
แซ่บปะแซ่บอยู่
Hm.
แกงเขียวหวาน โรเบิร์ตเป็นคนภาคกลางจ้ะ เออ ลูกข้าวเหนียวร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่เดีย เยอะ เยอะเยอะมันเยอะมันเยอะ นี่นี่นี่มาม่าเอาให้ สตาร์คเบคโคอยู่นะ อย่าโยนลงไปเด้อ
Dat kan niet, Lydia.
นี่เอาบรอกโคลีเร็วๆอ่ะเอาลูกอ่ะ นี่ไงคะ คุชโชเก่งมากกินเสร็จไปอาบน้ำ อืม กินเสร็จไปอาบน้ำลูกนา เดชค่ะดูชม
Mhm.
จกเอาแล้วเร็ว จกเอา
Terug. Te veel, Lydia.
<laughs> เอาแล้วเอาบรอกโคลีใส่ข้าวทำไมลูก ตายแล้วพี่เจ้า
Wil Lydia ook een beetje proeven? Zo?
เนี่ย เธอ scherp sorry
Hm.
แม่กินจ้ะ
Ik wil haar gezicht zien.
<laughs> โรเบิร์ตเจ้าให้ลูกกินอยากเห็นหน้าลูกจ้ะว่าเผ็ดแค่ไหน มันเผ็ดจริงๆอันเนี้ย มัสมั่น was niet zo scherp deze wel hoor.
Mhm. Hey, broccoli. Daar. Daar.
อืม เอาบรอกโคลีลูกอ่ะ เซบิวเซลปักกัน
Mhm.
ตอนนี้ไม่กินละ พ่อกับแม่ป้อนไม่ออกสักคำแล้ว <laughs> กินเองแกเก่งมาก อืม อืม
Oh, samen eten. Hoppakee, één erin, één eruit.
เก็บบรอกโคลีใส่ <laughs> ใส่ติบข้าวจ้ะ โอ้ เอาเลย เอานี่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 อยู่นี่ก็มีลูก เอานี่ไหม เอาไป ขอก่อนเนี้ยเนี่ย เอา ไปเอาไปใส่ทำไมนี่ปั้นให้เรามามาปั้นให้หนูแล้วเนี่ย หนูกินข้างนี้ข้างนอกสิลูก อืม ยุ่งมายุ่งมาบิเดีย อืม <laughs> ป้อนป๊าป๊าด้วย อืม เก็บใส่ไหม
Vind je leuk? Even een beetje kleur.
บรอกโคลีเต็มติบข้าวแล้วจ้ะ <laughs> โอ้
Oh!
เลยเสียงดังอีกอายคุณลุงคุณป้าหน่อยค่ะ ให้กินค่ะ ไม่ให้เล่นละให้น้องวินอยาก เต็มเลยเนี่ยเอ้า หยิบกินลูกหยิบกิน เก็บกิน อืม ขอประทานอภัยจ้ะ หอม ร่วง อืม
Wil Bidia ook gehakt?
เอาไหมเอาหมูบดไหมลูกเอา
Beetje moe, moe.
เอา หยิบเอา Goed zo. ไอ้เศษเอ็ดโอเคเอา เอาหมู รู้สึกอ่านกินช้าๆลูก อืม เอาข้าวใส่ด้วย โอ้ อ๋อเลสอบข้าวหมดแล้ว
Ah. Ja, natuurlijk. Alles op.
หิวหิวข้าวจัด
Beetje vanmorgen.
อืม
Bijna.
Vanmorgen?
Weet je?
<laughs>
Oh, je hebt nog, of niet?
นี่
Oh.
โรเบิร์ตบอกว่าเก็บไว้กินตอนพรุ่งนี้จ้ะ
Genoeg.
<laughs> หมดแล้วในหม้อ
Oh. Voor wie is dat, Bidia?
อืม บีบอกแล้วก่อนนะนี่อะไรกิบ
Nee, is heerlijk. Zacht. Ja.
แกงเขียวหวานเนื้อกิ๊บก็ชอบใจโรเบิร์ตกินแต่ไก่กิ๊บก็เลยทำเนื้อให้ <laughs> อะไรอีก
Is dat nieuw? Op tafel leggen.
เนื้อ
En papa eet het op, hoor.
อืม Goed zo, goed zo. <laughs> เล่นแล้ว spelen nu เล่นแล้วบิเดียเล่นแล้ว เอาข้าวไหม นี่ไงอันนึง ค่ะ Jeetje, zij doen spelen, schat. Mm.
Papa zijn buik is vol. Wil je water? Een slokje van papa? Rustig, rustig.
Even bye bye zeggen, hè? Ja, goed zo. ค่ะเดี๋ยววันนี้เราบ้านทุ่งทิวลิปก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กิฟขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมวิดีโอของเรานะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อนลูก โอ้
Bye bye.
ย สวัสดีค่ะ
Zwaai maar.